สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยครับผมมือนี้ได้เดินทางมาที่ทางหนองคายนะครับเนาะมารวมบุญน้ำเพิ่นนะครับมื้อนี้ รวมสร้างไปน้ำกันนะพี่น้อง เอฟ ซี สิมาถามเจวันนะครับ ดีเลขเด็ดตัวใดนะครับ มาฟังกันจากทางช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไปฟังกันครับ สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ
นะคะ แล้วก็มีระฆังดังๆสิบห้าลูกล้อมวิหาร
มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่หนองคายนะครับเนาะ
ส่วนด้านข้างอุโบสถหลังเดิมนั้นก็กำลังบูรณะอุโบสถนั้นจะเป็นองค์ท้าวพระเวสสุวรรณ ทั้งห้าพระองค์นะคะโดยบูชาธูปสิบหกดอกและเทียนสองเล่มผ้าแดงเขียนชื่อนามสกุลนะคะและที่หอพระนั้นก็จะเป็น องค์พระสังกัจจายโภคทรัพย์ปลดหนี้ของไฮโศกนะคะค่ะและที่ศาลพระแม่สองนางค่ะก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนเหมือนกันนะคะไหว้องค์พระแม่สองนางทั้งสองท่านและองค์ปู่เสาหลักเมืองต้นที่สิบเก้าในยี่สิบสี่ต้นเสา องค์ปู่ศิวลีนะคะ ค่ะก็ตามกำลังปัจจัยศรัทธาของท่านก็พากันอนุโมทนาสาธุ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 กับทุกท่านด้วยนะคะค่ะ
วันนี้ได้เดินทางมาที่หนองคายนะครับเนาะ ร่วมบุญน้ำเพิ่นไปนะครับในมื้อนี้นะครับเนาะ
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะเนาะ
ค่ะมาขอพร
ค่ะสาธุค่ะ
ครับ
ด้านหลังศาลาการประเรียนค่ะ
เจวันฟันดีป่ะครับเมื่อคืน
สาธุสายบุญนะคะวันนี้
ต้องถามแม่ครูค่ะ
มี
<laughs>
วัน
แต่สายบุญแต่งตัวสวยๆ
วันปันจำบ่ได้
จำไม่ได้ครับ
ทั้งนั้นเลยเนาะวันมาฆะนะคะขึ้นสิบห้า
ไปบูชานะครับ
ครับเชิญข้าคำเนอจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้วายชน ครับผม
บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธา
บูชาที่ดินก็
ฮะ เอาค่ะเอา
เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาท
เป็นผ้านะเป็นผ้าน
ครับ เป็นผ่านไปเลยมัน
เป็นผ้าถวายถวายนี้เลยบ่ ด้านใน
<laughs> ฝนตกพอดีนะครับเนี่ย
นะครับสายบุญสายศรัทธาพี่น้องของเราที่นำอัฐิของผู้วายชนเข้าสู่ภพภูมิที่ดี นะครับท่านจะ
ครับมาร่วมบุญไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างอุโบสถก็เรียนเชิญได้นะครับไม่ว่าบูชากระเบื้องมุงหลังคาอุโบสถก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลของท่าน
ไม่พลาด
และครอบครัวและอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้วายชน ก็เขียนชื่อท่านลงไปได้ นะครับอานิสงส์พลังบุญก็จะติดตามตัวของท่านไปทุกภพทุกชาติที่ท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการสร้างอุโบสถและอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้วายชน
เดินทางมา
ก็ขออนุโมทนาสาธุครับอาสายบุญสายศรัทธาพี่น้องของเราทุกท่านในความยินดียิ่ง วัดไหโศกของเราก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ ก็ได้อาศัยแรงศรัทธาของสายบุญสายศรัทธาพี่น้องของเราได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ พร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์ในเขตพุทธาวาส นะครับการสร้างบุญสร้างกุศลส่งเสริมบุญญาบารมีบุญญาราศีให้กับตัวท่านและครอบครัว และอุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชน อานิสงส์พลังบุญก็จะติดตามตัวของท่านไปทุกภพทุกชาติให้ได้พบกับความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ธูปสิบหกดอกครับ
ก็เรียนเชิญได้นะครับเนาะ อุทิศให้ผู้วายชนที่ท่านได้นำอัฐิ เข้าสู่ภพภูมิที่ดี สายบุญสายศรัทธาพี่น้องของเราจากจังหวัดอุดรธานีนำอัฐิของผู้วายชนเข้าสู่ภพภูมิที่ดีในจุดพระธาตุกลางน้ำกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาลอยอังคารหนึ่งรูปนะครับ ขณะนี้สายบุญสายศรัทธาก็รอคณะญาติอยู่นะครับ เรียนเชิญท่านร่วมเป็นเจ้าภาพในการ สร้างอุโบสถและอุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชนก็เรียนเชิญนะครับบูชากระเบื้องบูชาที่ดิน ครับถวายเป็นบุญท่านให้เป็นพระลังสำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกทุกประการ ขออนุโมทนาสาธุจ้ะ
ร่วมอนุโมทนาสาธุไปนำกันนะครับเด้อ
ครับสายบุญสายศรัทธาพี่น้องของเราจากอุดรนะครับเดี๋ยวทีเครื่องอัฐบริขารดอกไม้ธูปเทียน
ขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้เด้อ
น้ำอบน้ำหอมนะครับ
ลูกสีถวายรถตู้ให้ปู่เลยนะครับเด้อ
พานที่ท่านใส่พานจะโปรยทานครับได้เปิดทางนำเอาอัฐิของผู้วายชน เข้าสู่ภพภูมิที่ดีก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ ครับขอให้ท่านได้พบกับความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ประกอบสัมมาอาชีพประสบความสำเร็จร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จนตลอดไป ด้วยอานิสงส์พลังบุญ ที่ท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างอุโบสถ พร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์ในเขตพุทธาวาสถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ให้กับวัดหายโศกของเราและอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้วายชน
ห้าองค์
อานิสงส์ พลังบุญ ก็จะติดตามตัวของท่านไปทุกภพทุกชาติก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุจ้ะ
พญายม อันนี้องค์พญายม
เดี๋ยวมันจะเขียนบอกว่า
ขออนุญาตนะคะกราบอนุโมทนา
ฮะ
มันจะเขียนบอกหมดเลย
สาธุคุณ
โอ้ร่วม
ศักดิ์สิทธิ์วิมล
ร่วมบุญชุดละ
โตวัด
ชุดละสามหมื่นเนาะ
หอวิจโยนะคะที่ได้ร่วมทำบุญพระขาวห่อศพผู้วายชนเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนะคะกราบอนุโมทนาสาธุกับคุณเมธานีวัดโตวิ
เดี๋ยวจะเขียนไว้นี่ พระสังกัจจายนะครับ
จโยนะคะที่ได้ร่วมทำบุญค่าขาวห่อศพของผู้วายชนเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทกราบอนุโมทนาสาธุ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 
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ ตัวเลขที่เสี่ยเอกจัดก็คือแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับเด้อ กับเก้าศูนย์พี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมนะครับเด้อ
ค่ะนี่เรามาขอพรนะคะขอพรจากเพิ่น
มาขอพร ครับ
นะคะก็ได้โชคได้ลาภเนาะ
ครับ
โชคลาภไปไปฝาก เอฟ ซี นะคะเด้อมาขอพรเพื่อนำ
ครับผม
เพื่อ ว่าถ้าได้เฮ็ดได้สร้างนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณแล้วก็
ท้าวเวสสุวรรณ ครับ
ก็มีเสด็จพ่อท้าววิรูปักษ์ปักวิรูปักษ์มหาราชนะคะ
วิรูปักษ์มหาราช
นี่คือ อันนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ
เจวันจับตัวได้ไหมครับ เอฟ ซี ถามมาหลายครับผม
มัก
กราบอนุโมทนาสาธุกับคุณสมชายจิตสะอาดนะคะ
มักกับมักกัน
ที่ได้ร่วมทำบุญโฉนดที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนะคะ
มันจับตัวเลยเนาะ ผู้บอกกัน
กราบอนุโมทนาสาธุสาธุ
ค่านเฮ็ดเพาะแม่นั่นนะคะ
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์โอ้
เลขหน้าสามโตศูนย์เจ็ดหนึ่ง
นะครับเชิญเลยครับนะนะครับช่วยกันถือครับ
เลขหน้าสามตัวศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟซี
ค่ะ เพราะว่ามันก็มันก็ได้ซื้อ ถ่ายน่ะ เจ็ดหนึ่งเพราะว่า ปู่บอกปู่บอกว่าปู่ไปเมื่อนั้นนะคะไปกินร้านอาหารบัดนี้ก็
อืม
ครับเชิญนะครับเชิญครับ
เลยหลงรถ
อืม
ทะเบียนรถปู่มาแดง
ท่านได้ถือพานจับโปรยทานนะครับอธิษฐานให้
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
พ่อปู่เจ้าที่พระแม่ธรณีพร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ค่ะ กาตรงกับวันที่สิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
เลขออกวันที่สิบเจ็ด
ปกปักรักษาในเขตพุท
เลขออกวันที่สิบ
ค่ะ
ธาวาส
เจ็ดนะครับ
ให้ท่านได้เปิดทางนำอัฐิของผู้วายชนเข้าสู่ภพภูมิที่ดีได้
แต่ว่าปูไปวันที่สิบห้าก็อย่าเลือกสิบห้าเนาะค่ะเนาะหาหนึ่งเจ็ดเนาะสามตัวเนาะ
อืม
หาหนึ่งเจ็ด
อุดรธานีจุดพระธาตุกลาง
ครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดเพราะว่า
น้ำนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาหนึ่งรูปครับผม
เมื่อเราสิไปหาแม่ตะเคียนวันที่สิบสอง
อืม
ปู่บอกว่าให้เอาผ้าแดงเจ็ดผืนกับผ้าเจ็ดสีแล้วก็น้ำแดงห้าขวดค่ะกับเจ็ดห่าน
ครับ เจ็ดหานะครับ
ค่ะ
นี่ เพิ่นก็หาองค์นะครับเนาะ
ค่ะห้าองค์
หาองค์
แล้วมีพระสังกัจจายความได้เสีย
พระสังกัจจายก็มีครับผมเนี่ย
ค่ะ
พามาเมืองบรรยากาศ ไอ้ที่วัดหนองคายนะครับวัดดอนไฮโซ
พีท ชุดต่อไปกลางโขงหน้านิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปครับผม
ค่ะตะทูเพิ่นให้ใส่สิบหก
ธูปใส่สิบหกดอกนะครับเนาะ
ปูให้อันเลขอัน ถ่ายเงินของอันแม่นางน้อยหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
แม่นค่ะแล้วเพิ่นให้ค่าเฮ็ดพรล่ะค่ะเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ เก้าเจ็ดศูนย์นะครับ
กับศูนย์เจ็ดหนึ่ง เลขหน้าสามโตศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อืม
ท้ายน่ะเป็นเก้าเจ็ดศูนย์
ครับผม
หันกลับหกประตูก็ได้เนาะเสียเอกเนาะ
ครับผม
ก็เก้าเจ็ดตัวปูปล่อยแล้วก็
อืม
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะก็วนเวียนอยู่อย่าลืมบ้านเลขที่แม่ครูนะคะเพราะว่าปู่บอกว่า
ครับ ห้าเจ็ดศูนย์นะครับมีห้า
พอ แมนหาเจ็ดก็คือหาเจ็ดนี่ ท่านก็มักแต่ใดนะคะเนาะ
ครับ
แล้วก็มาบอกให้เตรียมน้ำแดงหาขวด แล้วก็ผ้าแดง เจ็ดผืน
อืม เจ็ดผืนครับ
ค่ะ ฟังนี่เนาะคะเนาะนั่นล่ะ แต่เก้าเจ็ดกับ
ครับ
กับเก้าเจ็ดศูนย์นั่นล่ะปู่ให้ตั้งแต่ตองวดล่ะค่ะ
อืม
อันเพราะว่า เอฟ ซี อันสายบุญเพิ่นมาทะเบียนรถเพิ่นก็เจ็ดหนึ่งเก้าสองปู่บอกว่าถอยถอยเลยค่ะ
เจ็ดหนึ่งเก้าสอง
ถอยถอยเลยเลยต่ำต้นคูณ
อืม เออ
แล้วบัดนี้ละท้ายน่ะบ่ได้ยุบแต่ว่าหม้องยุบน่ะเป็นป้ายทะเบียน
อืม
ยุบหม้องเจ็ดหนึ่งเก้าเสี่ยเอก
อืม เจ็ดหนึ่งเก้านะครับ ครับก็ขอบคุณแนวทางสำหรับเจวันนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาผ่อนคลายน้ำมันเนาะครับเอาบุญไปฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับเนาะ
ค่ะ มันก็มักประตูโค้ง ประตูโค้งฉายามันก็เลยซื้อเก้าเจ็ดสองนะคะ
ครับผมนี่เลขเจวันซื้อนะครับเนาะ
เพราะว่าพระ เพราะว่าอั่นพระสังกัจจายน์กับน้ำเก้า
อืม
แล้วก็พญานาคเจ็ดเศียรสององค์รวมสร้างค่ะรวมสร้างประตูโค้งก็เลยว่าเก้าเจ็ดสองนะคะเนาะ
อืม ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับแนวทางของเจวันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสนใจบูชาพระสังกัจจายนะครับ ติดต่อกันจากทางช่องนะครับเนาะเบอร์โทรนี่กับเบอร์นี้เลยนะครับเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ